โมลิอีกแล้วนะครับ นี่ความรักของอาซาลอฟ
ทำไมหายใจดังจังวะ แฮ่ฮ่าฮือฮ่าแฮ่
มาอีกแล้วกูโดนทีแล้ว
ล็อกเครื่อง
กูโดนทีแล้วใช่น่าจะใช่น่าจะใช่น่าจะใช่
เสียไว้ตัวตะกี้เลยปะเนี่ย ล็อกหมดเลยโซนบน ไม่มีไม่ใช่ไฟไม่ใช่โทเทมไฟด้วย
อยู่กูอยู่กูกำแมปกูอยู่กำแมป
โทเทมไฟนั่นอยู่ล่าง
เอ้า หาใครวะน่ะเอาเจอไอ้วิน
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วมาเจอกูเฉย อะไรวะเนี่ย
ล็อกเครื่องเหรอ เครื่องนั่งใส่วิธีเซลมาวะ
ไม่กล้าอุ้มนะผมอยู่ไม้ ไม่กล้าอุ้มไม่กล้าอุ้ม ไม่กล้าอุ้ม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 
แก๊สหมดแก๊สหมดแก๊สหมดอยู่กูบ้านฟ้า
น่าจะกลับมาอุ้มปะ
อยู่กูบ้านฟ้า
ไม่มีคนมาแตะกู ไอตีมาละ
อยู่กูแถวบ้านฟ้า แต่ย่าไปก่อน อยู่กูบ้านฟ้า
ปั่นอยู่กลางแบบ3 คนอะ
เข้าหน้าไปก่อน
อ๋อสองนี่หว่าปั่นได้แค่สอง
กูน่าจะล้มนะ ในไม่ช้านี้
เขามีแหวนนะ
ใช่ใช่
คอเด็ดน่าจะให้ปั่นโซนล่างไอ้โซนบน
ไม่เอาละ หมายบ้านฟ้าเล่นไปแล้วนะ
พี่เอก ไล่ผม
ซ้ายล่างเล่นไม่ได้นะตีโล่งจัดเลย
เอออยู่ผมกลางแบบเนี่ย
มีแค่แมททึบอะซ้ายล่าง
ไปล่างแล้วนะพี่เอก
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ ไปล่างขวาไปซ้ายล่าง
ใช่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 หาอยู่ซ้ายล่าง แต่เขาหว่องอยู่อะ หาใครอยู่นู้นอะ
<laughs>
เมื่อกี้มาอยู่หน้าบ้านใหญ่หน่อย
อ๋อ ฮักเทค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 ฮักฮักเทคฮักทักฮักทักอะ อ้าวโห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ได้เพื่อนรอบนี้ ไม่ได้ <laughs> สัตว์ ฉีกไปไม่ได้ตอนนั้นไม่มีไม้ตอนนี้ก็ไม่มีไม้
ตรงนี้ก็ไม่มีมีแต่ ขวา
เพื่อนโดนไล่นะกลางแบบ
ลิงกี้ไปได้ มา
ฮักเทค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 นอนไม้
อ่ะนอนมานอนมา เพื่อนก็อยู่ เพื่อนอยู่วะ
อยู่เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่ มาไล่ผมเหรอ
อยู่กูอยู่กู ฮัตแท็กฮัตแท็กแอตแท็กไอ้เหี้ยแฟบแล้วกูเจอแฟบแล้ว กลับไปที่เครื่องแล้วกลับไปที่เครื่องแล้ว เมื่อกี้ไปเน้นเปิดซ้ายบนหน่อย ไอ้เบสเปิดล่างเลย ซ้ายบนไม่น่าเปิดได้แล้ว
<laughs> มาตั้งชื่อไอ้นี่มาตั้งชื่อตามสตรีมเมอร์ต่างประเทศด้วยนะ การประตูน่าจะตัวตะกี้เลย เปิดประตูไม่ได้ตอนเนี้ย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเลยตอนนี้เปิดประตูไม่ได้อยู่ดี แบบว่าปล่อยชีวิตไปก่อนเลยอะ
เดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปลงบ้างนะ จุกจนวัวตายควายล้ม เขาไม่ให้ช่วยแล้วเบน
มันยังเปิดประตูไม่ได้เลยตอนนี้พี่เอ้ยเปิดได้แล้วเปิดอยู่ล่าง เพิ่มโดนแขวนตรงประตูเลยเหรอ
มิกกี้เอาหน่อยมิกกี้ เทได้เทไปก่อน
99
ตรงนี้เปิดไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวไปช่วย มันอยู่ตรงประตูเลยเหรอตรงเสาอะ
ใช่
อืม
ออกเลยออกเลยออกเลยปล่อยมิกกี้คนเดียวพอ
ยังไงเดียว
ออก ไม่ได้เบนซ์ไม่ได้
อ๋อมันตัวตรงมันตรงที่เปิดเลยนี่หว่าใช่ปะ
ใช่
ไอ้ออกมาไกลอยู่นะ
ได้เบนซ์ กลับไปอยู่ดี ไป ไม่ได้หรอก ลงมาก็โดนเฟสสองก็โดนโมลิอยู่ดี เขา
ไอ้คอเด็ดมันจะเอาอะเดี๋ย
พอเด็ด กูช่วยเลยแล้วกันอย่างเงี้ย เอาคอเด็ดแล้ว
ออก จากตรงเนี้ยออกจากตรงนี้แล้วเปิดประตูให้ได้ เนี่ยเปิดไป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 เปิด
เปิดอยู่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 
ไปเปิดไป
ไอ้เบนซ์มึงแอบดิกูวิ่งมาแน่เบนซ์มึงแอบเบนซ์มึงแอบ
ระวังเขามานะ
กลับไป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 อ่ะเดี๋ยวกูฮิวเออฮิวอยู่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 
กลับปะ เออฮิวก่อนได้ฮิวก่อนได้มาฮิวก่อนได้นะตรงรถเหลือง
กูฮิวอยู่กูฮิวอยู่มึงเนียนไว้เลยมึงเนียนไว้เลย
เออฮิวเลย เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่น่าจะได้อยู่นะ
มันไม่มีบอลโล่อ่ะไอ้อะ
เปิดไปเลยก็ได้นะพี่เปิดไปเลยประตูเปิดไปเลยดีกว่าเปิดไปเลยเปิดไปเลย
ใช่มันไม่มีบอลโล่อ่ะ
อามิกกี้มีโบโลเหรอ
ไม่มี
หาย
เบนเข้าขวาเด้เบนเข้าขวาเด้เบนเข้าขวาเดี๋ยวก่อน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 เบนเดี๋ยวก่อนมาเบนมา เดี๋ยวก่อน เอาเบนเอาเบนเอาเบนเอา กูตายได้กูตายได้ไม่เป็นไร
พี่เอกจะไม่รอดอะเดี๋ยว
สวยมิกกี้บล็อกไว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 ้
เฮ้ย พี่เอก ระวังนะ
เออ
ฮักเทคนะฮักถกฮักทัก
ไม่เป็นไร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 เดี๋ยวช่วยได้เอาไปฮิวก่อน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 เด้อ
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนสวยว่ะเอาแล้วเพื่อนไม่สั่งส่องช้า
เอา
ไปฮิวก่อนฮิวเพื่อนก่อนฮิวเพื่อนก่อนถ้าเสาไกลบล็อกนะถ้าเสาไกลบล็อกเออถ้าเสาไกลบล็อกแค่นั้นแหละเออโอ้ยเบนที่เหี้ยมึงไม่น่าโดนเลย
ไม่โดนกูไม่โดนกูอยู่นี่
เฮ้ยมิงกี้โดนเบนมิงกี้ไม่น่าโดนเมื่อกี้ถ้ามิงกี้ไม่โดนช่วยออกได้ออกแล้ว
เดี๋ยวฮิวมิงกี้ก่อน
ไปฮิวมิงกี้ก่อนเออไปฮิวมิงกี้ก่อนไปฮิวมิงกี้ก่อน กู phase แรกกู phase แรก
มีการประตูป่ะน่ะไม่มีใช่ปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี เพื่อนจะโดนโมลิ
เอ้าเพื่อนทำอะไรอ่ะเพื่อนไม่รู้ว่ามีโมลีเหรอ
ไม่รู้อ่ะ อัดคู่มิกกี้มาคู่ ไม่ทันละ ทันว่ะ
ฐาน
ไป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 
แล้วเพื่อนอ่ะ
มิกกี้วิ่งไปมิกกี้วิ่งไป วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเอ้ยคิวมันดิคิวมันดิคิวมันดิเบน ปล่อยปล่อยปล่อยมือ เออสวย
นี่ไงตัวคนเดิมจริงด้วย
ได้คลิปแล้ว
<laughs> มึงเขาพี่เขาไปดูช่อง YouTube เขาดิ
ไหนวะ
<laughs> นั่นน่ะมีมือสามคนนะไม่มีกู <laughs> ใช่ป่ะอีกคนหนึ่งออสตินป่ะวะ จะใช่อ่ะ เล่นเนียน่าจะออสตินนั่นแหละ
คลิปไม่ชัดเหรอ
คลิปออสติน คลิปไม่ชัด <laughs> พยายามส่องแล้วเฮียกูก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน
ไหนวะ
มาดูดิ
หนึ่งเลย
ใช่ป่ะพี่เอกต้องจำได้ดิพี่เล่นกับใครอะเกมเนี้ยผมก็ไม่รู้ผมไม่ได้เล่นด้วย
ไหนวะ คลิปที่เท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหพี่เอกไม่เจอเหรอ
วันนี้จะได้เพิ่มนะ
ดักฆ่าสตรีมเมอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทย
ลงคลิปเลยนะ
ลงคลิป
เออเดี๋ยวลงแน่นอน
โอ้ ลงคลิปโอ้โหลงคลิป
ลง
โดนจุกขนาดนี้ลงคลิปอีกเหรอ
ใช่ลงอยู่ดีลงหมดแหละ
ก็เหมือนไอ้ก๊อฟไงไอ้ก๊อฟมันไม่สนใจหรอกโดนจุ๊กไม่จุ๊กอ่ะ
เออ
เออลงไปเลย
มันจะเอาตังค์ไอ้ก๊อฟไง
โอเคมาเริ่มกันเลยนะ อันนี้เป็นเกมที่เจอกับ ปาร์ตี้นรก แต่ว่าไม่ได้อัดเสียงไว้ จะมาพากดูว่าผมพลาดตรงไหนบ้าง ปึ๊บ อันนี้ผมเจอโซโฮก่อนเลย อันนี้ ถ้าเป็นแมสเทพเนี่ยผมจะไล่แล้วนะ แต่ว่ามันเป็นแมสยาวไบค์มันเล่นยากก็เลย หันกลับไปหาคนอื่น แล้วผมก็ไม่เจอใครเลย เพราะเขาอยู่อีกคนละเครื่อง เนี่ย เครื่องแตกไปมากอ่ะ ผมนึกว่าเครื่องบั๊กอ่ะ ดูสิ ดูเลขด้านข้าง 5 นึก ยังงงเลยเครื่องมันแตกไวจังเลย ผมยังไม่รู้เลยว่าเขาเอา เฟือง กล่องเฟืองแดงมา4อันนี้ผมไม่ได้ดักนะเนี่ยคือเล่นไปเจอพอดีก็เลยเอาโมลิแดงมา โอเค อันนี้จบเจอใครสักคนก็เลย อะไร อันนี้ ปึ๊บสะบัดโดน ไล่ต่อ อันนี้ก็ไล่แหละ อันนี้ก็คิดว่าเขาจะกลับไปแต่ไม่ได้ยินเสียง เขาน่าจะเดินไปแถวนี้แหละ ปึ๊บ นี้ชึบดักตายยากแล้วก็โดน อันนี้เขาตายยากเยอะเกินนะ เขาควรจะรีบตายยากกว่านี้แล้วเราพับไม้เลย ดูดิไปอย่างไวเฟืองแดงสี perk ผมไม่ได้ใช้เลยนะ 2 perk นี้คือแบบไร้ประโยชน์เลยอะเหมือนมีบาร์คิวกับชาโดว์บอล หรือมั้งเนี่ย ป๊อปไม่ได้ใช้เลยกับ perk Eruption นะจำชื่อไม่ได้ อันนี้ผมพลาดเอง ผมน่าจะชนอีกรอบหนึ่งแล้วรอดักตายยาก <coughs> โอเค ไล่ตรงนี้ วนปุ๊บ โอเค พังไม้ อันนี้ผมจะทำอะไร ไล่ต่อ อันนี้ผมถ่ายนะฮักแท็กนะ แต่ผมแบบทำพลาดมาก อันนี้ผมทำผิดหน้าเลย ถ้าทำถูกแล้วต้องมองลงแล้วชิดซ้ายอ่ะ ก็คือโดนไปแล้วจังหวะนี้ แต่ว่าผม พลาดนิดเดียวเองอ่ะ คือแบบ จังหวะโคตรฟรีแล้วอ่ะเมื่อกี้ แล้วก็ อันนี้เขาห่วงไม้เกินนะ ก็เลยโดนเลย เขาห่วงไม้เกิน ดูดิ ปั่นยังไวเลยเนี่ย 5 เครื่อง3 นาทีเนี่ย ป๊อปว่าไม่ได้ใช้เลยกับ perk อีกอันหนึ่งอ่ะ ดู <laughs> แตกเครื่องใส่หน้าตลอด อันนี้ผมเล่นด้วยกิ่งเนี่ยแหละ แต่ตอนนี้ฝึกมาแล้วแมปนี้ ปุ๊บ แล้วก็พัง เนี่ย 3 นาที 5 เครื่อง ยังไวอ่ะ 2 นาที 50 วิอ่ะ 5 เครื่องอ่ะ อันนี้ แล้วก็หลักตายยาก ปุ๊บ แล้วก็ ดาว นี่ผมข้ามไปเลย ลงห้องวี อันนี้ผมก็ พยายามไปไล่ต่อ เดี๋ยวผมตีพลาดก็เลยกลับไปแล้วกัน อันนี้อีกจากมือหนึ่งที่ผมพลาดมากดู ฟึบ ถ้าใบ อันนี้ผมไม่รู้ ถ้าตีใกล้เกินนะ hitbox มันจะกว้างมากแต่ถ้าเราง้างไว้ตั้งแต่แรกก่อน hitbox มันจะไปด้านหน้าตรงๆเลย อันนี้ผมง้างช้าเกิน แล้วไล่ คนนี้ก่อนที่มาช่วย จันเจแล้วมั้งจะไม่ตั้งชื่อไว้อันนี้ก็ผมก็พลาดเหมือนกัน จังหวะนี้มันได้อยู่แต่ผมทำผิดอันนี้เขาเล่นดีนะเขามาบล็อกให้ แล้วก็เดินยัดไม้ แล้วเขาออกไป เนี่ยคือจังหวะนี้แบบ ถ้าน่าจำเวลาผิดนะน่าจะรออีกนิดนึงนะเนี่ยอีกสัก3 วิอ่ะ2 วิแทงหลังเขาหมดละ นั่นแหละแล้วก็ออกหมด ออก4ไม่ได้สักคนเลย โอเคต่อไปเป็นเกม2แล้วกัน เกม2จะอยู่ใน มุมมองอื่นนะ เพราะว่าลืมอัดเอาไว้ ไปดูมุมมองคนอื่นแล้วกัน มุมมอง จันเจนะ
แต่ผมก็ปั่นแบบไม่
ก็คือแบบ อันนี้ข้ามไปเลยอันนี้คือเริ่มเกมมาปุ๊บ
สวย
ปั่นแบบไม่
ผมไปไล่คนที่อยู่ใกล้รูนเลย
ออกจากเครื่องนะ
ใช่ครับผม
ไล่เนียที่อยู่ใกล้รูน
กูคราฟก่อนกูเล่นไมค์ครับ
แล้วก็ตีได้ฟรีรอบหนึ่ง
มึงเล่นมาค้ามเหรอ
ครับนำไหมมีล็อก
ไอ้ก๊อฟออกมาออกมาเลี้ยวขวานะก๊อฟออกมาเลี้ยวขวา
ออกมาแล้วขวาได้เลยดิ
เอาขวาเอาขวา
แล้วก็ข้ามไปเลยแล้วกันแล้วก็ผมก็
ไอ้ก๊อฟมากลางแมปเลยตรงเนินเลย
เออกูเห็นแล้ว
ปล่อยเพราะเหมือนฮักเทคพลาดมั้ง
เราใจแข็งพอ
เราใจแข็งมาตรงกลางเลยเพราะว่ามันเป็นพื้นที่
พลาดอีกแล้วแบบนี้ผมไม่ได้ฝึกบ่อยเลย
บ้านฟ้าเปล่าวะเฮ้ยก๊อฟไอ้
โอ้โห
ผมก็เลยมาเฝ้าเครื่องเพราะรูนยังไม่แตก
ก๊อฟมาเจอกูมาเจอกู
ใจแข็งพอ
ใจแข็งพอ
ก็เลยแบบเฝ้าเครื่องไว้ก่อน
ครับ
เฮ้ยมันเชิงใส่มึงเหรอไอ้ก๊อฟ
อันนี้ผมใจร้อนเกินนี่แหละก็ควรจะดักตายยากได้
อยู่กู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 
โอ้รูนไปแล้วเพราะว่า มีคนไปพัง
โดนไปดิหนุ่ม
โดนไปดีไอ้หนุ่มน้อย
อันนี้ตัวดูสตา อันนี้เดินชนไม้เลย ไม่กลัวก็คือแบบ
มันไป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 
เฝ้าเครื่องได้ไม้ใกล้เครื่องด้วย
รู้แล้วเครื่องอยู่เลยอ่ะ
มันไปแล้วนะมันไปแล้วนะมันไปแล้วนะ
2 3
อันนี้ผมไล่เนียต่อ
4
5
5 6
ปั่นปั่น
อะไรก๊อฟ
<laughs> เล่นอย่างพลาดเลยผม หลังจากนี้ผมก็
มันอยู่ตรงกลางแบบแล้วมันวิ่งแบบรวดเร็ว
มา
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ดาวตรงนี้ที่จริงผมควรจะ
มันเราเครื่องได้ยังไงกันเนี่ย
ดาวตั้งแต่ไกลแล้วแต่ผมพลาดมากเลยผมเล่น
กูหน้าเหินฟ้า
โอ
ห่วยมาก
้ตีกูโดนได้ยังไงครับเนี่ย
โอเค
ทำไมมันเห็นเนาะ
ตีฟรีต่อ
เออไม่รู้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 
เนี่ยตีกูไม่โดนหรอกอย่างเงี้ย
ปุ๊บอันนี้ผมรอ
มาตาม
กูอยู่กูอยู่กูอยู่กู
skill กลับมาอยู่
ตามจันเจตามจันเจ
อยู่กู
ไอ้
รอชาร์จ skill อยู่
พี่ปั่นเนี่ย
กูปั่นอยู่ซ้ายบนล็อก
ใบมันใช้ทันทีไม่ได้นะปุ๊บ
เออกูปั่นตรงนี้แหละ
ปุ๊บแล้วก็ดักตายยากแล้วก็
ปั่นตรง
โอ้ยโอ้โหมันไม่คิดว่ามันจะชิ่งอีกทีนึง
โดน อันนี้
มันซิ่งไอ้นี่มัน
อ๋อ
ผมเห็นคนมาอยู่นะ
มี
แต่ว่ามันไม่ทัน
สติอยู่นะมันไม่ตีนะ
มีสติสัมปชัญญะ มันหาคนอยู่มันหาคนอยู่
เดี๋ยวผมเฝ้าหาคนอยู่ที่แถวนี้
มันหาคนช่วยเหรอ
หาคนที่เดินวน
ใช่มันหาคนช่วยเยลู
แล้วตอนทุกเรื่องผมก็เห็นแล้วนะ มีคนแอบอยู่แถวนี้
เฮ้ยมันมีกระทืบเบามันมีกระทืบเบามันเจออสเซนมันเจอออสเซน
แล้วก็ตีไป
เจอผม
กระทืบเบา
เดี๋ยวตัดมา ของโซฮูเลยแล้วกัน มาดูในมุมโซโฮกันโซโฮเขาเป็นคนพังโทเทมไฟ
ครับ เฮ้ยมันเชิงใส่มึงเหรอครับ นอมนะครับผม
เลย
ตรงนั้นว่านะ
ชิวๆใช่เหรอ
เจอลู
นี่แหละ ต่อจากนี้เลย
มายังวะ
เฮ้ยมันมีกระทืบเบามันมีกระทืบเบา
ก็คือ
เจอเจอเจอ
เจอ
ตีฟรีไปก่อน
เจอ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 
ออสเซนเจอออสเซน
เจอผมเจอผม
กระทืบเบา กระทืบเบาอะไรของมึงเนี่ย
มันไม่มีกระทืบแรงไงมันมีแต่กระทืบเบาเข้าใจไหม
เนี่ยอันนี้ผม โคตรพลาดมากเลย ก็คือเข้ามาตรงนี้เขาโดนแน่ๆ แต่ว่าผมไม่ได้ shoulder bump ไง ก็คือแบบหันมองไปทางนั้นเลย วันนี้ผมน่าจะตีได้ละตีฟรีได้ละ
อยู่กับออสตินนะอยู่กับออสตินนะ
อยู่กับผมอยู่กับผมออสตินอะไรอ่ะ
มึงมั่วเกิน
เอามาตีกูพี่เฮเลนเฮกครับมันซ้ำศพผม
แล้ว
เฮียเล่น
<laughs> ผมก็กลับไปซ้ำ
พี่เฮเลนเฮกครับมันซ้ำศพผมครับไอเดอะไบตัวนี้โดนแน่มึงโดนพี่เฮเลนด่าแน่
เดินวน ทีนี้ตี
แล้วไอ้ตัวที่หัวโล้นเมื่อคืนอ่ะ
เขาจะ trade นะ
ไอตัวหัวโล้นๆก็ซ้ำศพกูเหมือนกัน
ได้ไล่กู
ผมนะผมซ้ำศพผมนะ
โอ้แทนที่กูจะไปช่วยเพราะกูยังไม่โดนสักเฟส
พอแขวนปุ๊บก็ เห็นโซโฮ
ไอ้ก๊อฟมาช่วยกูหน่อยฮิวกูหน่อย
ปุ๊บ เหมือนเขาอยากรอนะ
เครื่องตรงพี่เอกต้องเสร็จแล้วล่ะ
ไม่ได้ไล่กู
นี่ต่อ
เอ้าโอ้โห มึงหาฮิวตัวเองเลย
ไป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 
อันนี้ผมบังคับเขาจ่ายไม้เลยนะ
ไป
ก็คือแบบให้เขาจ่ายเลย
เข้าหน้าเข้าหน้าเข้าหน้าอันนี้เขาเรียกเข้าหน้า
กูหาฮิวเลย
แต่เขาเลือกที่จะ trade นะ ตอนจังหวะนี้
เดี๋ยวกูช่วยติดเองกู
ไม่เห็น
trade กู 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 trade
เทรด
ไป
เขา
นะเทรด
ไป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 มันมีแหวนม่วงมีแหวนม่วง
ไม่วิ่งนะเขา trade ลดเสียงอันนี้
<laughs>
อุ้มต่อ
แล้วเครื่องนึงอีกเครื่องนึงอยู่ไหนวะ
ไม่รู้เลยมันใกล้น่าจะซ้ายบนมาก็ไปหามึง
อยู่ตรงนี้แหละ
ปุ๊บ
มันจะมาหากูหรอก
ไปหาเอาตินด้วยไปหาเอาตินนี่
อันนี้ผมโคตรพลาดเลยเนี่ย
ไปหาออสตินไปหา
สไลด์พลาดทีเดียว
ไป
ออสติน
โอ้โห ไปไกลเลย
มันพูดมัน
ถ้าใจเย็นกว่านี้แล้วเฝ้านะน่าจะได้เยอะกว่านี้เยอะ
วิ่งไปนะ วิ่งกลับมาก็ได้
แยกย้ายก่อน
อ๋อนี่ไงเครื่อง
อันนี้เขาหนีไปฮิวนะ
มึงอยู่ไหน
อยู่ขวาบนกูก่อนนะ
แล้วไอ้ตรงนั้นที่ผมก็ทำ shoulder bump แล้วก็เขากระโดดแบบ medium wall ก็เลยโดน
เออว่ะโมลิโคโกโร่อ่ะ
ติดโดนโมลีแล้ว
แล้วก็โดนโมลิ
มันเคย
ที่บ้านเล็ก
เอาไม่เอาไม่เอา
จุกจังไหนเนาะกูจุกจังไหนเนาะ
แล้วก็น็อก ล้มต่อ ฟึบมาเฝ้าเครื่อง
ไปปั่นไปปั่นไปปั่นมาไล่ต่อมาไล่ต่อผมมีลูกเองผมมีลูกเอง
แล้วมึงก็รู้มาหากูเลยนะโอเคปะ
ได้เลยครับได้เลยครับ ต้องฉีกออกมาจาก
ปั่นได้แล้ว
กลับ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 
แถวๆเนี้ย มาอุ้มผมนะมาอุ้มผมแล้วมาอุ้มผมแล้ว
ก๊อฟเราช่วยได้เดี๋ยวกูปั่นเครื่องนี้ล่อให้
มันจะไปหาใครแล้วค่อยไปก็ดีกว่า
ไม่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 มาหากูมาหากูมาหากู
ไปหาพี่เอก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 
มึงโดนโมดีโคกูโล
กูโดนโมลิโคโกโร่แน่นะกูต้องออกไปจาก
โอ้อันนี้ผมก็พลาดเหมือนกัน
map
ไม่เขาอยาก จูงนะจังหวะนี้
Happy birthday ผมหน่อยครับสุขสันต์วันเกิด Happy birthday นะครับน้อง
ไปนะไปนะไปนะ
ฟึบ
ไปแล้วกูไปแล้ว
เขาคิดว่าเขาหลบได้มั้ง
กูแตกกูแตกกูแตกนะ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 
ไอเจมึงไป
ผมสะบัดทัน
กูไม่อยากเล่นไหม
ไกลๆอย่ามึงไปรอช่วยพี่เอกมันมาแน่ตรงเนี้ย
กูอ้อม map กูอ้อม
กูไม่
map กูอ้อม
มึงอ้อม
อยาก
map
มึงอ้อมไป
เล่นไหมกูไม่อยากเล่นไม้ตรงนี้อ่ะมันเป็นโอ้โหแล้วเครื่องแม่งอยู่แนวเดียวกันเฉยเลย
มึงอ้อมไปมึงอ้อมไป
กูอ้อม map
มึงอ้อมไป
ไปหามึงแล้วก๊อฟไปหามึงแล้วก๊อฟไปหามึงแล้ว
มาหากูว่าพี่เอก
อันนี้ผมไม่ไล่กันนะ
มึงอยู่กับกูดิ
มีมันก่อนนะหลุมลูกปั่น
ไปเฝ้าเครื่อง
ผมไม่ไป
แล้วก็ฮิวยาวๆรีเซ็ต
ซ้าย
มันต้องเดินจานปั่นไปจานปั่นไป
ผมก็ ไล่
เนียนกิฟผมเนียนกิฟผมเนียนกิฟ
กันอย่างนี้แหละ
ก๊อฟมาก๊อฟวิ่งไปก๊อฟ
มันไปแล้วมันไปแล้วมันพุ่งไปแล้วพุ่งไปแล้วนะพุ่งไปแล้วนะ
พูด
ไอ้ตา
<laughs> โดนเฉยอันนี้มั่วเอานะเนี่ย
มัวเนี่ยมันแคส มันบอกว่าจานเจกาก
เอ้า
น้องไอ้สัตว์ทันได้ที
<laughs> อันนี้ผมไม่เห็นเลยเนี่ย
นี่ไง นี่ไงมึงเป็นอย่างนี้ไงก๊อฟ
จานเจปั่นไปจานเจปั่นไปจานเจปั่นไป
เอาไป ไอ้เจไปหามึงแล้วกูตรงนี้ได้ยังไง
กูตั้งใจปั่นอยู่
เฮ้ยไม่ได้เอา
อ่า
มึงเครื่องมึง
กูตั้งใจปั่นอยู่
ผมก็
นานจัง
เฝ้าเครื่องอ่ะ
เสร็จแล้ว
เลย
โยโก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 
เนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
ไอ้เจมาไปประตู
ไอ้ก๊อฟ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 
แล้วผมก็
เปิดดิ
ไล่
กูเปิดอยู่ใครวะก๊อฟ
มาร์ตี้แล้วก็ ไล่จันเจออก
กูคิดว่ากูเป็นใครวะกูจิวก้วนนะเมื่อวันอันตรายแกนสมัยสุดท้ายเจ็บมือรองนะเว้ย
แล้วก็เฝ้าประตู
กูสไตล์เดี๋ยวพี่เอก
<laughs> เฝ้าประตูอย่างนี้แหละ
ถ้าผีไม่บีบกูยังไงผีตัวเดิมไปก๊อฟ
ผมพยายามเฝ้า
ไอ้
เจอก
ประตูนั่นเนี่ย
ก๊อฟมึงไปออกก๊อฟูกูตายก๊อฟมึงไปออกกูยอมให้น้องรักวิ่งออกไป
ไอ้เจเอ้ยพี่เอกอย่าพึ่งดิ พี่เอกไปไกลดิไปไกลนู่นเลย
กู จุกรอกูจุกรอให้มึงไปเลยน้องรัก
เจ็ด
โอ้โหเป็นคนดีมากๆเลย
อันนี้ไม่มีไม้แล้วผม
ไอ้เจ๊เขาจะออกหลุมเขา
ไปเลย
ชนไปเลยคิดว่าไงเขาก็วิ่งไม่ทัน
จะรู้หลุมเขาจะรู้หลุม
เป็นคนดีมากๆเลยแต่ตาย
อยู่แล้ว
ได้เลยน้องรัก
ชุบ
เย็ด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 เด้อเย็ดเด้อ
แล้วผมก็ body block เขาอะ
ก๊อฟกูโดนบล็อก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 ก๊อฟกูโดนบล็อก
แล้วผมก็ไปดัก <laughs> หน้าประตูต่อคิดว่าเขาเดินผ่านประมาณมุมมอง killer มันมองยากแล้วก็เดิน
เฮ้ย
มาเช็คโชคดีเจอพอดี
เรียบร้อยเรียบร้อย
งงกับกูไปก่อนจังหวะเนี้ยนะ
เอา
เขาจะโมลิกูนะ
แล้วก็มาโมลิที่สวยๆ
เขาจะโมลิกูนะ
ขอดูแบบสวยๆหน่อยขอดูแบบสวยๆ
ก็มาดิครับ
โดนฉีดน้ำเหนียวๆเข้าไปว่ะ
โดนฉีดที่หน้าด้วย
อุ้ยแอนสะพานโค้งอ่ะ
ดีนะโมลิจะได้เพิ่มโมลิได้เพิ่มนะโมลิจะได้เพิ่มนะ
มาพาโก